เสิร์ฟครับท่านผู้ชม น่ารับประทานมากๆเลยครับผม ทำง่ายๆนะครับยำแหนมข้าวทอดหรือยำแหนมคลุกนะครับทำกินทำขายนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี FC ที่น่ารักของจ๊ะเอ๋ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube จ๊ะเอ๋ Channel นะครับทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำยำแหนมคลุกนะครับทำกินทำขายสร้างรายได้นะครับท่านผู้ชมทำกินก็อร่อยนะครับไปรับชมกันเลยครับ ส่วนผสมในการทำข้าวทอดนะครับก็จะใช้ไข่1ฟองนะครับตามด้วยเกลือนะครับผม1ช้อนชานะครับแล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนชานะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ พริกแกงนะครับเราเป็นพริกแกงตลาดหรือจะโขลกเองก็ได้นะครับประมาณ50กรัมนะครับผม ครับตีส่วนผสมนะครับให้เข้ากันนะครับผม แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวขูดนะครับผมจะขูดเองหรือจะซื้อมาก็ได้นะครับผมมะพร้าวขูด ใช้ประมาณ50กรัมนะครับ ครึ่งขีดนั่นเองเนาะ ครับ มะพร้าวขูดนี่ที่บ้านขูดเองนะครับบ้านจ๊ะเอ๋ขูดเอง ข้าวสวยนะครับใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับผม500กรัม ครับเราก็จะผสมกันนะครับกับส่วนผสมนะนี่นะครับผม จะเป็น มะพร้าวที่เราขูดนะครับ นี่แล้วก็พริกแกงนะครับ พริกแกงนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับผมนะใบมะกรูดซอยนะครับประมาณ50กรัมนะครับ ครับ ใส่ถุงมือนะครับผม ถ้าไม่มีถุงมือก็นี่แหละครับผม ถุง ยางถุงกอบแก๊บ <laughs> บ้านเฮ้านี่นะครับผม ครับนวด คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับผม ครับ ส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเขาก็ปั้นเป็นลูกๆจะไปทอดนะครับผม ปั้นเป็นลูกๆนะครับผม เพื่อที่จะเป็นไปทอดนะครับผมปั้นเป็นลูกประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จะใช้ลูกประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วแต่ชอบเนาะใหญ่เล็กนะครับผม ครับ แต่ว่าถ้าทำลูกน่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับก็จะทอดสุกง่ายนะครับผม ครับเดี๋ยวเราปั้นเสร็จเราก็จะไปทอดนะครับ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วเราก็จะตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันทอดกันครับ ตั้งกระทะ100 ปีประจำตระกูลนะครับ จ๊ะเอ๋ channel นะครับผมใส่น้ำมันลงไปนะครับท่านผู้ชม ใช้น้ำเย็นนะครับเทใส่ภาชนะ ประมาณ250 กรัมนะครับตามด้วยแป้งข้าวเจ้าอีก150 กรัมนะครับ ตามด้วยไข่ไก่อีก1ฟองนะครับ ครับใส่ไข่ไก่1ฟองนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับท่านผู้ชม พอกระทะนะครับ น้ำมันร้อนได้ที่นะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับผม เราก็จะนำ ข้าวทอดที่เราปั้นไว้นะครับลงมา จุ่มนะครับในน้ำผสมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ไข่นะครับแล้วก็นำไปทอดนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นำลงไปครับชุบในน้ำกับแป้งที่ผสมกับไข่นะครับท่านผู้ชม ชุบชุบชุบนะครับแล้วก็นำลงไปทอดนะครับ น้ำมันกำลังเริ่มร้อนนะครับ ทอดไฟกลางๆนะครับผมไม่ต้องใจร้อนนะไม่งั้นจะไหม้ก่อนนะครับข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุก <laughs> ครับทอดไฟกลางๆนะครับพอให้อีกด้านนะครับแรกที่สุกเนี่ย สุกแล้วเราค่อยกลับนะครับ แล้วด้านที่กลับสุกเราก็เอาขึ้นเลยนะเราจะไม่กลับไปกลับมานะครับผมจะทำให้ ข้าวทอดของเราเนี่ยแตกไม่เป็นก้อนนะครับผม ครับลูกไหนที่เหลืองสุกแล้วนะครับเราก็จะนำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันนะครับ เราทอดไปสุกทุกลูกแล้วเราก็จะนำไปยำแหนมข้าวทอดนะครับ เราจะมายำแหนมข้าวทอดนะครับแล้วก็ใส่ข้าวทอดนะครับแล้วก็ใส่แหนมนะครับผมแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับท่านผู้ชม ครับขยำขยำนะครับ ครับตามด้วยหนังหมูนะครับใส่ตามชอบเลยนะครับหนังหมูต้มนะครับหั่นซอยนะครับ ใส่ตามชอบนะครับผมส่วนผสมนะครับ หอมแดงซอยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถ้าทำกินนะครับใส่ตามชอบนะครับถ้าทำขายก็พอประมาณให้ได้กำไรนะครับท่านผู้ชม ขิงซอยนะครับใส่ประมาณหยิบมือหนึ่งนะครับ พริกผงนะครับท่านผู้ชมใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับผม ถั่วลิสงทอดนะครับเราใส่ตามชอบอีกนั่นแหละครับถ้าทำรับประทานเองนะครับแต่ถ้าทำขายก็เอาแบบพอประมาณนะครับท่านผู้ชม น้ำปลานะครับผมใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ตามชอบนะครับก็ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะครับ เดี๋ยวจะหวานมากนะครับ ใส่ ครับไม่ใส่ชูรสนะครับ สูตรนี้ สำหรับมะนาวเนี่ยใส่ตามชอบเลยนะครับท่านผู้ชมชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะครับผมถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ซีกเดียวก็พอนะครับ แต่จ๊ะเอ๋กินรสจัดนะครับผม นี่นะครับ หอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปครับท่านผู้ชม ครับใส่หอมผักชีแล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากันนะครับ หอมมากๆเลยครับท่านผู้ชม ครับปรุงรสตามชอบนะครับ ผมปรับรสปรับเพิ่มได้นะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยเราก็จะจัดเสิร์ฟนะครับ กับใบชะพูและผักนะครับผม เสิร์ฟครับท่านผู้ชม น่ารับประทานมากๆเลยครับผม ทำง่ายๆนะครับยำแหนมข้าวทอดหรือยำแหนมคลุกนะครับทำกินทำขายนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ ที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างท่องเที่ยวบ้านๆกับ YouTube จ๊ะเอ๋ Channel นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มาครับมากินกันครับ